สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X04 นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson EB-X04 นะครับเรามาดูช่องต่อกันนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีช่องต่อ USB Type A นะครับแล้ว USB Type B นะครับมีสัญลักษณ์ของ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ คาดว่าจะมีอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อนะครับเป็น Wi-Fi เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ device อื่นๆ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์นี้นะครับ เนื่องจากมีสัญลักษณ์ USB Type A แล้วก็ Wi-Fi นะครับ USB Type B นะครับ สัญญาณ AV นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับสำหรับต่อเครื่องเล่น DVD นะครับ S Video นะครับ VGA หรือคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับต่อกับโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ รุ่นที่ยังไม่มี HDMI ก็เชื่อมต่อ VGA นะครับ แล้วก็ช่องต่อ HDMI ครับ แน่นอนนะครับ HDMI ให้ความคมชัดสูงสุดนะครับ ให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับ ซึ่งผมต่อกับคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ ปล่อยสัญญาณมาทั้งภาพและเสียงนะครับลำโพงใหญ่ทีเดียวนะครับ ถ้าเราใช้ลำโพงในตัวก็เหลือเฟือเลยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของโปรเจคเตอร์ Epson EB-X04 นะครับ มาพร้อมกับรีโมทแล้วก็กระเป๋าสีดำมะเมื่อมสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่กระเป๋าของ Epson เลยนะครับ สภาพเครื่องนะครับยังคงสวยงามนะครับ ไร้ร่องรอยนะครับใสกริบเลยนะครับสำหรับสเปคนะครับของเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB-X04 ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 2,800 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หรือว่าความคมชัดนะครับ 15,000 ต่อ 1 ครับ โอ้โห Contrast Ratio หรือ Contrast Ratio นี้สูงทีเดียวนะครับคนไทยเราเรียกว่าความคมชัดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Contrast Ratio นะครับ ในส่วนของความละเอียดนะครับ หรือว่า resolution นะครับresolution นะครับ 1024คูณ768 หรือว่า XGA นะครับ resolution คนไทยเราก็จะเรียกว่าความละเอียดนะครับ ความสว่าง 2,800 ลูเมน ความสว่างก็คือ brightness นะครับ brightness 2,800 ลูเมนครับ contrast ratio 15,000 ต่อ 1 ครับ resolution 1024คูณ768 หรือว่า XGA ครับพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับว่า Epson EB-X04 2,800 ลูเมนตัวนี้นั้น ความสว่างความคมชัดนะครับ จะแจ่มดีสักแค่ไหนกันนะครับ ผมเปิดไฟไปด้วยนะครับ 1 หลอดนี้ครับหนึ่งไฟนีออน แล้วก็ฉายกลางวันมีแค่ผ้าม่านกั้นนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ สัญญาณภาพมาแล้วครับ ผมเปิดนะครับ แล้วก็pause หยุดไว้ในโน้ตบุ๊กผมนี่เองนะครับ Ghostbuster ขึ้นมาแล้วนะครับเอาละครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันกับตาตัวเองเลยนะครับว่า Epson Projector EB-X04 ความสว่าง 2800 ลูเมน ความคมชัด 15,000 ต่อ 1 นั้น จะแจ่มสว่างสักแค่ไหนกันครับคุณผู้ชมครับ ไปชมกันเลยครับ มาแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ โอ้โห ดูแสง ดูความสว่าง ดูความคมชัดนะครับ contrast สูงนี่ได้เปรียบจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ความคมชัดหรือว่า contrast ratio สูงนี่ได้เปรียบจริงๆครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่คือ Epson EB-X04 ครับ 2,800 ลูเมนครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
Long history of Monster Wrestling, there has never been a champion.
สุดยอดมากครับ ดูลำแสง นี่ครับ ผมเปิดไฟนีออนสู้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ โอ้โห ไร้ปัญหาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีข้อกังขาครับสำหรับ EB-X04 ตัวนี้ครับ
One.
I think that's enough for today.
Steve might not look like much, but there is a champion monster inside of him.
Did he eat one?
โอ้โห สุดยอดครับ EB-X04 ครับ
Thank you. That felt great.
ตัวนี้สว่างแล้วก็แจ่มจริงๆครับคุณผู้ชม ครับ
We seriously need to work on strength and endurance. Fortunately, I know just the thing.
What? Yeah, that's gonna be a hard no for me.
Now lift! Do it again! And again! Again!
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
You got it!
นั่นก็คือผลงานของเจ้า Epson EB-X04 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ คงได้พิสูจน์ให้ทุกท่านได้เห็นได้รับชมได้ยินกับตาตัวเองได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนะครับว่าความคมชัดหรือความสว่างนั้นสุดยอดจริงๆครับ contrast ratio 15,000 ต่อ 1 นี้ได้เปรียบเลยครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับ เดชชาติพวงเกตครับ สวัสดีครับ